เว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
เขาบอกว่า
Choose the right level คือเลือกชั้นที่ถูกต้อง
เลือกชั้นที่ถูกต้อง
แล้วแล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าชั้นไหนอะ
แล้วใครจะไปเดาได้
นั่นเด
อ่ะผมเรียกเรียกลิฟต์แล้วอ่ะผมเรียกลิฟต์แล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอเรียกลิฟต์แป๊บนึงโอ้โหลิฟต์เปิดตางาน พี่กิต
ประตูปิดแล้ว
พี่กิตเลือกชั้นอะไร
เรากดชั้นหนึ่งนะเพื่อน
งั้นฉันเลือกชั้นหนึ่งด้วยเหมือนกันก็แล้วกันอะ
ต่างคนต่างเลือกใช่ไหม
ชั้นหนึ่งของฉันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ทำไมชั้นหนึ่งของฉันมันกระพริบกระพริบอะ
ฉัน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 ไปชั้นห้าแล้วกัน
ฉันไปชั้นชั้นชั้นสามอะ
เว้ย พี่กิตพี่กิตโดนอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันกระพริบไป
เหมือนกันเลยอะไม่ใช่สามอะ
โถ่ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่น่าเลือกชั้นหนึ่งเลย
เอ้า
ไม่เอาแล้วนะชั้นหนึ่งอะงั้นฉันขอเป็น ชั้นสามแล้วกัน
โอเค งั้นผมเลือกชั้นหก
มาดูกันสิว่าชั้นนี้จะเป็นยังไง ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะหนึ่งสอง
ชั้นสองแล้วกัน
สาม เฮ้ยเฮ้ยชั้นสามกระพริบกระพริบโอ้ my god
เลือกชั้นห้า
ชั้นสามนี่มันประตูอะไรกันเนี่ย
ไอ้เจะประตูกันเยอะแยะไหม
เฮ้ยชั้นสอง
สวัสดีเพื่อน
ชั้นสองผ่าน
พี่เกด
สวัสดี
เย้
เราเปิดประตูรอ
แล้วฉันอยู่คนเดียวอะมันกระพริบอีก
ชั้นหกก็ไม่ใช่
หวัดด
แล้วอะ
ี สุดยอดเลยเมื่อกี้เนี่ยนายไม่เจอ
โอ
สุดย้อด
มันมีผีอยู่ในลิฟต์ด้วยอ่ะเจ้าตัวนั้นคือตัวเงาสีดำๆที่พวกเราเจอในด่านแรก
เอาเหรอเราโชคดีเรา
ไอตัวหน้ายิ้มใช่ไหม
เราไม่เจอเลย
ฉันโดนมันแวกเข้ามาอย่างจังเลยหวัดดีจุ๊บแจง
แล้วพวกนาย ฉันทั้งทั้งสามทั้งห้าแล้วอะยังไม่ผ่านเลย
จุ๊บแจงอาจจะต้องเข้าไปที่ชั้นที่มันลึกขึ้นแล้วก็สูงขึ้นก็ได้นะ
โอเคชั้นหกไปชั้นหก
โอ้ยพวกเราเต้นรอเลยไอ้โจปรึมปรึมโจปรึมปรึมโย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 
เอาง่ายๆนะถ้าถ้าเกิดว่าลิฟต์ลิฟต์เปิดแล้วฉากดำๆก็คือวางเมาได้เลย
โดนแน่
ชั้นหกแล้วจะชั้นหกแล้วพวกนายฉันจะออกไปเจอพวกนายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจุ๊บแจงมาแล้ว
เลือกไม่ถูกอะที
มันกระพริบโอ้โหดำปิดปี
ผมก็ตุย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เหรอ
จุ๊บแจ งมาแล้วออก
วู้ฮู้ ฉันมาแล้ว
เย
ผมผมต้องผมเหลืออีกหนึ่งชั้น
้
อ๋อชาโม่นี่คือครบทุกชั้นเลยนะ
วู้ฮู้
วู้ฮู
ครบหมดเลยเลือกอะไรไม่เคยถูก
้
เอาล่ะไหนๆพวกเราก็มากันตรงนี้แล้วในระหว่างที่รอพี่ชาโม่อยู่นั้นฉันว่าเราลองดูดีกว่าว่าทางไหนเนี่ยเป็นประตูแห่งความจริงประตูอาจจะมีเอ่อประตูที่จะพาพวกเราไปยังบ้านของเราหรือไม่ก็ประตูที่จะเจอไอ้ดำๆนั่นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเปิดได้อันนี้เปิดได้เปิดได้
อ่ะจะบอกว่าเราเปิดทุกบานแล้วเนี่ย
ฮึบ ฮึบ
อุ้ย
เราต้องลองเปิดประตูทุกบานโอ้โหวันนี้สี่อันไม่ได้เลยอะ นี่นี่ตรงนี้ได้อยู่
เฮ้ย
ฮึบ ฮึบ
ไม่ถูกเลยอะทำไมชั้นห้าก็ยังไม่ถูกวะ
ฉันว่าพี่โมน่าจะติดอยู่ในนั้นตลอดกาลอะ
ฉัน ฉันชั้นห้าไม่เคยเลือกเลยนะ
พวกเราช่วยกัน
อ้าวสวัสดี
ช่วยกันหาประตูที่ถูกต้อง
ห้องกลางนะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยมีใครบางคนเข้าไปแล้วจุ๊บแจง อ้าวไม่ใช่
เปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดไม่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวฉันจะลองเปิดฝั่งนี้ดูทุกคนไปเปิดคนละฝั่งเลยนะ
เออผมถูกชั้นที่ถูกสักที
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยผมไปแล้ว
เฮ้ยชั้นไหน
ผมไปเวลสิบแล้ว
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยพี่ไม้โอ้
อ้าว
แล้วพี่ไม้เปิดห้องไหนอ่ะ
โห
เปิดไอ้
สุ่มเหมือนกันอีก
ข้างล่างอ่ะมันสุ่มแล้วเหรอ
พี่ไม้ เจอประตูที่ถูกต้องไปแล้วครับ โอเคตอนนี้ เราต้องรีบหาประตูอุ้ยทุกประตูมันถูกล็อกหมดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ
เอ้าผมไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
พี่กิต
เออเวลมั่วมั่วถูก
เฮ้ยฉันไปแล้ว
เอาชาโม่มาถึงมั่วถูกป่าดแล้ว
เฮ้ยพวกนาย เดี๋ยวก่อนสิพวกนายไปได้ยังไงแล้วทิ้งพวกเราไว้อยู่คนเดียวอะสวยแล้วไงสล็อต
เอ้าคนที่ช้าคือใคร
รีบมาเร็ว
ถ้าพวกเราไม่เจอประตูที่ถูกต้องอาจจะมีใครบางคนมาที่นี่ก็ได้ หรือว่ามีใครบางคนพยายามแกล้งเราพวกมันเนี่ยน่าจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้แน่ๆเราเหลือแค่สองประตูสุดท้ายเท่านั้นเฮ้ย
สวัสดี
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 Happy birthday to you หวัดดี
เย้วันนี้วันเกิด
โห พวกนายนี่ปาร์ตี้สังสรรค์กันอย่างสนุกชนะ
ใช่เราต้องการคน donate ให้เราหมื่น bit ด้วย
โอ้ยฉันไม่มีตังค์ donate ให้นายหรอกนะเอาล่ะ
ฉันมีหมื่นกีบได้ไหม
ไหนๆเนี่ยเราก็เข้ามาในด่านของเล่นแล้วมาดูนี่ดีกว่ามีใครบางคนอยากให้เราทำอะไรเนี่ยบอกให้ตามหากล่องของขวัญแล้วเอามาวางไว้ที่ template ตรงนี้ โอ้
อื
โอ้
ตรง
ม
โอ้
แพลตฟอร์มตรงนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันแน่
อืม
มาตามหากันเถอะ
เยอะจัง
โอ้ยถ้าเกิดว่าวางไม่ครบเนี่ยประตูมันยังเป็นสีแดงแล้วมันก็จะไม่เปิดประตูทางออกด้วยงั้นไปพวกเรา let's go วู้ฮู้
ว่าไปหากัน
แป้งไหนก่อนนะ
เอ้ยเพื่อนๆฉัน
นะ
ฮะ
ฉันฉันมีบางอย่างจะบอกนายด้วยล่ะตอนนี้ฉันค้นพบสิ่งมีชีวิตสามตัวที่กำลังอยู่ตรงทางทิศเหนือของพวกเราและมันกำลังมาด้วย
ฉันควัก
ว่า
อะไรเหรอ
ก่อนเลยฉันควักปืนรอ
เฮ้ย
พักปืนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวนะ
ควัก
ทิศ
พวกนายระวัง
ปืนแล้วอ่ะ
เหนือ
ตัวดีๆนะ
เดี๋ยวฉันขอไปดูลาดเราให้ละกัน ทึบ
ไม่งั้นฉันไม่เป็นเพื่อนฉันมีปืน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย มาดิมาดิเร็ว
อะไรอ่ะ
นายเจอเหรอ
อะไร
อย่าอย่าอย่าโผล่หน้าไปนะ
โอเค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 
มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
อย่าโผล่หน้าไปนะ
วันนี้วันนี้
ขอแค่ดูทีละนิด
มันไม่เห็น เออเออโผล่
ไหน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 
ค่อยๆจุ๊บแจงค่อยๆชะเง้อค่อยๆชะเง้อ
อุ้ย
โอ้โห ทำไมหน้าตามัน เดินหน
มันถือโป่งแล้วนะ
โอ้มาเลยแป้งูมันเดินมาแล้ว
เอาของขวัญไหมจ๊ะ
มันได้กลิ่นสล็อตหรือเปล่าสล็อตเหม็นน่ะ
เออเหม็นเน่า
เฮ้ยอย่ามาว่าฉันเหม็นนะฉันเพิ่งฟอกตัวไปเมื่อปีที่แล้วเฮ้ย
อุ้ยสองตัว
เดี๋ยวนะทุกคนมันมี
มันมีสองตัว
สองตัว
สองตัวมันมีสองตัว
ไอ้เนี่ยเรามอบกับของขวัญให้
เดี๋ยวก่อนนะเจ้าตัวนี้มันก็ไม่ได้ตัว
เอ้ยยิงมันเลยเหรอ
ตัวน่ากลัวสักเท่าไหร่เลยนี่นา
หรือเปล่า
ดูมันจะน่ารัก
ใช่หรือเปล่า
มันมันพาฉันไปงานวันเกิด
อ้าว
ยิงมันยิง มันพี่ยิงมันให้ตาย
Happy birthday โอ้ย
เออ
มี birthday ไหมเพื่อน
อืมเป็นไงได้ลูกโป่งไหม
ตัวพวกนั้นเนี่ยมันพยายามไล่จับพวกเราอยู่พี่โมหวัดดี
แป้งแป้งไม่ออกทางนี้อันนี้มันทางตันไม่มีอะไรเลยข้างในอ่ะ
นี่นี่แล้วฝั่งนี้ล่ะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
มันวน เนี่ยเอาวนมาดูเอาวนมา
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู
วนมาอ่าเนี่ยวนมา
Happy Birthday
โอ้ยทางตัน
อ่าวนมาเห็นป่ะ ใช่ไง
Happy Birthday
Happy Birthday
ฉันจะบอกนะว่าไอ้ตัวนั้นเยอะมากเลยทุกคน
เอาล่ะฉันจะคอยดูสัญญาณชีพจรของไอ้พวก Happy Birthday นั่นให้ได้ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวที่อยู่ในเอ่อ backroom เขาบอกว่าเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุด ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะสามารถงอกตัวออกมาได้นะเพื่อนๆระวังด้วยล่ะ
มาทางนี้ไหมทางนี้เรายังไม่เคยไป
เฮ้ย เราเจอของขวัญสีฟ้า
ได้ได้ได้
ไหม
เฮ้ยเอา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 
มาดิ มาดิ พวกนายมาดิ เห็นเปล่า
โอ้โหสุดยอด
โอ
เร็วรีบเก็บเดี๋ยว้เรายิงให้
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยแต่มันมีตัวนั้นอยู่
มาเลย
เฮ้ย มันเกิดตรงนี้เลย
ห้องเกิด
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เกิดใส่เลย
นี่นะ
เกิดใส่หัวเลย
อ่ะแล้วมันนอนกลิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยมันติดไฟมันติดไฟเฮ้ย
ตายแล้วมันตายแล้ว
ทำไมหนูหนูไม่ชอบของขวัญกันเล่า
เฮ้ย
ของขวัญของนายฉันไม่อยากได้หรอกนะ
เฮ้ยแป้ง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 
ฮะพี่โม
พี่แป้ง
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
มาดู นี่เป็นห้องเด็กเล่นน่ะ
เฮ้ย
เออ
ว้าว
มีของขวัญด้วยสีเขียว
สุดยอดไปเลยฉันใฝ่ฝันอยากจะมี
เฮ้ยตัว
ว้ายระวังระวัง
ตัว
ฮะ
ข้างหลัง
อยากจะมีที่ปีนป่ายแบบนี้
ตัวตัวตัว
นี่นะเผามัน เนอะมาเอาลูกโป่งของ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ทุกคน
ฉันดีกว่า ไม่เอาหรอกนะ น่ากลัว
ตามฉันมาแล้วตรงนี้มีมีของขวัญกับมีตุ๊กตาหมีด้วย
ไหนไหนไหน
ค่อยๆมาค่อยๆมานี่พวกนายต้องระวังดีๆนะ
แป้งตามมา
ทุกครั้งที่เรายิงไปอ่ะมันเกิดใหม่เรื่อยๆเลย
มาเร็ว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 
เหมือนเป็นไฮดราเลยพอยิงหนึ่งทีกระจายออกมาอีก
แต่ว่า มันมาเรื่อยๆ
สามสี่ ตัวนะ
อุ้ย
ตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี
อุ้ย มันเฝ้าหน้าห้องสองตัวมันเฝ้าหน้าห้องสองตัว
นายยิงให้หน่อยนายยิงให้หน่อย
นี่นะ
อามัน
เฮ้ยอย่าให้มันสัมผัสโดนตัวล่ะเดี๋ยวพวกนายจะโดนจับไปโอ้โหนี่นี่ถุงเท้าใครเนี่ยขออนุญาตรับถุงเท้าเน่าๆหนึ่งอัน
แล้วก็มีของขวัญสีเหลืองด้วย
ฉันเก็บแล้ว
เฮ้ยที่เราฆ่าไปมันมันมันฟื้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฟื้นเลยมันฟื้นเลย
โอ้โห
อุ้ย
ตอนนี้มันจะโหดเกินปุยมุ้ย
แต่ดีแต่ดีที่มันช้านะ
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งไม่ใช่หนูชาโม่อุ้ยพี่โม
ไม่เอา ไม่เอา
มันอยากให้ลูกโป่งกับพี่โมอ่ะ
เอาให้แป้งไป
เฮ้ยนี่เป็นห้อง ห้องกลับด้าน
ไม่เอา
เฮ้ย อันไหนอันไหนคือกล่องของขวัญเอานี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยฉันจำเค้กก้อนนี้ได้ตอนฉันโดนจับอ่ะมันให้ฉันกินเค้กอันนี้แหละ
ใช่
เฮ้ย
นั่นนั่นไง
ห้องเนี้ยแหละ
ห้องนี้เลย
แสดงว่านายกลายเป็นซอมบี้แล้ว
ไม่นะ
มันมาไม่หยุดเลย
อุ้ยระเบิดไปเลยแกไอตัวสมัย
ระวังระวังนะไปเร็วๆไปเร็วๆเดี๋ยวมันเกิดใหม่
เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ของขวัญมากี่อันแล้วอะ
เออ
ไม่ได้นับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเราไปวางก่อนไหม
จำไม่ได้เลย
เฮ้ยของของขวัญสีเหลืองพวกนายเก็บยัง
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บ
หมดแล้ว
แล้วเก็บแล้ว
แล้ว
โอ้ยฉันเกือบลืมไปเลยนะเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้เราได้ของขวัญมาเท่าไหร่แล้วอะสี่อันแล้วปะ
นี่มีตาม
มีถังป๊อปคอร์นด้วยนะ
ไม่รู้เลยครับ
ตรงนี้มีถังป๊อปคอร์น
คนที่เขา
อ่าฉันเก็บตุ๊กตาหมีกับถังป๊อปคอร์นแล้วด้วย
เฮ้ย เปิดเปิดทีวีได้อ่ะเปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอเสียงเสียงร้องไห้
ฉันอยู่แถวๆนี้ฉันดูให้อยู่
อยู่ห้องทางขวาของเราถือปืนให้พร้อมเลยทุกคน
ผมเจอมันผมเจอสองตัวสองตัว
ชาโม่ ชาโม่สู้อยู่
แยกข้างหน้าอาจใช่แยกข้างหน้าอาจใช่ไปช่วยพี่โมแล้ว
สองตัว ยิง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 
พวกเธอทำไมต้องทำกับพวกเราแบบนี้ฮะ นี่ระเบิดใส่พี่ไม้ไปเลยนี
ทุกคน่ทุกคน
เผา
ฮะ
ข้างหลัง
ว่าไง
ข้างหลังข้างหลัง
ฮะเฮ้ยโอ้ย
อ้า
อุ้ยเยอะ
โอ้ย
ตายตายตายมันระเบิด
ฉันหลอนตอนที่มันแบบพลิกตัวคว่ำแล้วก็เต้นบีบอยอะ น่ากลัวชะมัดเลย
นั่นดี
สยองขวัญวันเสาร์
เฮ้ยแล้วตอนนี้เราจะไปดูที่ประตูทางออกก่อนไหมว่าเราได้กี่อันแล้ว
เราวิ่งถูกเหรอประตูทางออกอ่ะเราวิ่งถูกเหรอ
ไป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  แล้วแล้วทางออกอยู่ไหนอ่ะ
อาจจะครบแล้วก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันฮึบ
เราได้สี่อัน
ลองเอาไปวางไว้ก่อนไหมอะ วางลงไปโอ้ยฉันได้สี่อันสีเขียวสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง
โหยอีกตั้งสองอันแน่เราจะไปหาจากไหนแล้วเนี่ย
เท่ากับว่าเราขาดสีเหลืองโบเขียวกับสีชมพูนะชมพูม่วงๆ
โอเค
ไปไปช่วยกันหา
ฉันขาดสีม่วงกับสีเขียวอ่ะ
ระวังด้วยทุกคนข้างหน้าเรา สิบสองนาฬิกามีสามตัวครับ
โอ้โหสามตัวเลยเหรอ
พี่โม นายกำลังจะไปทางเดิมทางนี้มันทางตันไม่ใช่เหรอที่เรามากันตั้งแต่แรกอะ
เออว่ะลืม
ออกมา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 
ทางตัน พาไปทางตันกันนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เข้าหลังเข้าหลัง
ฉันว่าล้อพวกโต๊ะวันเกิดนี้ไปดีกว่า พวกที่มีฉากสวยๆอะเจ้านั่นเดี๋ยวน่าจะซ่อนไว้แน่ๆเอาไว้สำหรับล่อเด็กๆไง
ค่อยๆเดิน
อืม
เด็กๆอย่างพวกเรา
ค่อยๆเดินเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรนี่ตู้กระชา
กัมบอล
เฮ้ย
กาชอ กาชอ กาชอ
เย้ ลูกเด้งลูกเด้งลูกเด้ง
ดึ๋ง ๆ ๆ
เย้
แย่
โหยแต่ก่อนฉันชอบมากเลยอะการเก็บลูกเด้งออกมาหยอดห้าบาทได้ลูกเด้งดึงๆสนุกจะตาย
กัม กัมบอลมันคือหมากฝรั่ง
เอ้าแต่ที่ไทยมันมีลูกเด้งอะ
เรา เราเคยหยอดสิบบาทแล้วเหรียญค้าง
เราก็เคยเหมือนกัน
เสียตังค์ฟรี
คือเขา เขาให้หยอดแค่ ห้า บาทไง
ไปครับไปครับอะไร
อุ้ย
เฮ้ย มันจ๊ะเอ๋ มันจ๊ะเอ๋
อุ้ย
ยิงมัน
มัน
เออ
ยืนแอบแบบชอปเปอร์เลยเมื่อกี้
พวกนายนี่ยิงโอ้ยเบียร์ดูตรงนั้นดิเฮ้ยมันตีลังกามันตีลังกามันนอนมันนอนอยู่มันนอนอยู่
เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาดิ
สงสัยมันน่าจะเหนื่อยนะเนี่ยมาเราไปช่วยกันเผาศพมันดีกว่า ลาก่อนลาก่อน ฮ่าฮ่า
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะฉันคิดว่านะไอ้พวกกล่องของขวัญไอ้ตัวนั้นมันอาจจะยืนเฝ้าไว้ก็ได้
อุ๊ย
ว้ายเฮ้ยตกใจ
อุ๊ยโอ้โฮ
โอ้โห
อะไร
กลมกลืนกลมกลืนกับสีพื้น
โอ้ยอย่างเหลือง
ข้างหลังก็มา
โคตรจะจำสแก พี่ไม้จัดการตรงนี้ที
เรียบร้อยไป
เยี่ยม
ทุกคนทุกคน เราเจอกล่องสีเหลือง
อะไร
ไหนอยู่ไหน
พี่โมดูเจอตัวสีเหลือง
เอาเหรอ
เฮ้ย
พี่แป้ง
เจอแล้ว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 
ยิงก่อน ยิงก่อน
ยิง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 
โอ้โห ถ้ากับว่าเหลือแค่สีม่วงใบเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
สีม่วงอันเดียว
ใช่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 
ไม่ตรงนี้เอกสีเหลืองฉันเก็บแล้ว
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินล้อตามทางไป ฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
ฮะตัวไหน
มีอะไรก็ได้
อ้าว ชาโม่ไปอีกทางหนึ่งอะ
มาทางนี้
ฉันกำลังวิ่งไปนายเจอของขวัญแล้วเหรอทำไมมันดูเหมือนอยู่ใกล้จังอะ
ไปแล้ว ใกล้มากผมบอกเลย
เอาแล้วทำไมใกล้แล้วพวกเราหาไม่เจอ
นี่นี่นี่
เออ
นี่
โอ้โหวางอย่างนี้เลย
ปะโถเอ้ยมันแอบอยู่ตรงเก้าอี้
ได้แล้วไปไปทุกคน
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เอาไหนอะ
เอากันซื่อๆนะ
ไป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 
เฮ้ยแต่
นี่ลอง
อันนี้ก็
ว่าเราเรายัง
เข้าดูข้างในกันเหรอ?
เรียบร้อย ฮะ
เรายังเก็บของไม่ครบนะ
เอาไปวางก่อนไหม
เฮ้ย นี่ไงสมุดวาดสีระบายสีนี่
อ้าวครบเลย
โอ้
เย้
มาเร็วเพื่อน
สีเทียนสีเทียน
กล่องสีเทียน
แล้วเสร็จแล้ว
ว้าว น่าสงสารเด็กที่อยู่ในนี้จริงๆเฮ้ยทุกคนลองซูมดูสิ
ทำไม
ในนี้เขาเขียนว่า ออเดรโกด
เป็นแพ้ของออเดร
เด็กที่อยู่ที่นี่หายไปไหนกันหมดอ่ะ เหลือแค่พวกเราฉันหาใครไม่เจอเลยหรือว่าพวกเขาอาจจะกลายร่างเป็นไอ้เจ้าตัวสมายแล้วหรือเปล่า
เออเด็กกลายเป็นคนถือลูกโป่งเมื่อกี้
ใช่เปล่า?
พวกนายดูเวลาข้างบนดิถ้ามันหมดเวลาเราก็จะกลายร่าง
เหลือหนึ่งนาที
เฮ้ย
เป็นตัวสมายนั่นเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เอานะเราต้องรีบออกไปจากที่นี่เร็ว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 ฮึบ
ไปไปไป
วางเร็ววางเร็ว
ใส่ของขวัญอันสุดท้ายและประตู
วางแล้ว
วาง
เฮ้ยประตูเขียวแล้ว
ก็ เปิดออก เย้ และแล้วนะคะพวกเราก็สามารถออกมาจาก backroom ประหลาดๆได้แล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันยังไม่จบนะคะยังมีด่านใหม่ๆรอพวกเราอีกเพียบเลยก็เป็นไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับ map backroom ใหม่ๆนะคะบอกเลยนะว่าไอ้เจ้าตัวยิ้มเนี่ยน่ากลัวมากๆแล้วก็หลอนมากด้วยนะพวกนายกลัวตัวอะไรมากที่สุดในตอนนี้
โอ้ฉันกลัวทุกตัวเลยอ่ะเช็คก็กลัวตัวยิ้มก็หลอนเหมือนกันน่ะไม่อยากเจอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอาจริงนะฉันว่านะเช็คไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยพวกเราบูลลี่มันชัดๆเลยอะ
นายเข้าไปใหม่ดิ
เกิดทีก็ตาย
มันมีน้อยมันมีน้อย
ใช
ไอ้ตัวยิ้มพี่ไม่กลัวนะ
่
หน้าเหมือนพี่เลย
โอ้โห พี่กิต real life ไง realistic
<chuckles>
<laughs> ก็ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย และที่เราคิดค้นวิจัยมาใหม่นั่นก็คือลูกบอลสำหรับกักเก็บดวงวิญญาณลูกบอลนี้เนี่ยจะทำให้ดวงวิญญาณไม่สามารถที่จะหลุดออกไปจากกลมๆนี้ได้เลยนะคะและเราจะเอากลับไปใน
จับแกก่อนเลยดวงยาง
หลอดวิจัย
พี่พี่พี่
อุ๊ย
เล่นใหญ่ไปปะ
ชื่อนี้แจงขอแจงขอตั้งชื่อได้ปะ